มาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ได้เมนูกินกับข้าวเหนียวร้อนๆมาฝากกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็ทำการหมักเนื้อหมูของเราไว้ก่อนได้เลยค่ะ โขลกสามเกลอของเราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นก็ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำปลานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสน้ำตาลทรายผงนัวนิดหน่อยค่ะทุกคน หมักเป็นเนื้อหมูคลุกฝุ่นนะคะ ใส่ข้าวคั่วของเราลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกผงพริกป่นของเรานั่นเองจ้า สามเกลอของเราก็จะมีเป็นพริกไทยเม็ดกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีได้เลยค่ะ ชิมรสชาติได้ตามความพอใจของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วนำเนื้อหมูของเรามาหมัก คลุกเคล้าให้เข้ากับซอสที่เราได้ทำการหมักไว้ได้เลยค่ะ ขยำขยำไปแบบนี้ให้เข้าเนื้อเข้ารสกันเลยนะคะ หลังจากที่เราหมักเนื้อเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งเนื้อไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะทุกคน ปิดฝาอบทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ไปก่อเตาแล้วก็ใช้ไฟเบานะคะ แล้วก็นำเนื้อหมูของเราไปย่างลงเตาถ่านแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ไม่ย่างเป็นเตาถ่านก็สามารถใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ย่างไปจนกว่าหมูของเราจะสุกดีได้เลยค่ะทุกคน เราต้องการเนื้อหมูที่มีความฉ่ำนุ่มค่ะนะคะ ก็เลยจะไม่ย่างแห้งจนเกินไปนะคะ เพื่อที่จะเนื้อข้างในเขานั้นจะมีความนุ่มอร่อยนั่นเองจ้า ย่างให้พอประมาณนี้นะคะทุกคน พลิกไปพลิกมาก็จะได้เนื้อหมูที่สุกอร่อยแบบนี้หอมแบบนี้เลยค่ะ เป็นกับข้าวหรือจะเป็นกับแกล้มก็ดีเลิศมากๆเลยล่ะเธอ ใช้เวลาย่างไปไม่นานเนื้อหมูของเราก็เริ่มสุกได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นพักไว้ให้หายร้อนกันเลยค่ะ เนื้อหมูเนื้อนุ่มๆฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน เป็นเนื้อหมูย่างคลุกฝุ่นของเรานะคะ หอมมากๆเลยล่ะค่ะ ย่างเสร็จแล้วให้เราทำการหั่นเนื้อหมูตามชิ้นที่เราต้องการได้เลยค่ะ วันนี้ปูก็เลยจะทำหมูน้ำตกกินกันนะคะทุกคน หรือใครที่แบบอยากจะจิ้มแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มเนื้อหมูต่างๆก็สามารถนำมาทำทานกันได้นะคะ หั่นเนื้อหมูให้ได้ประมาณสักจานหนึ่งนะคะ จากนั้นก็นำไปใส่ภาชนะที่เราจะทำการปรุงรสชาติได้เลยค่ะใส่น้ำปลาลงไปผงนัวลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้ทุกคนอาจพอทำได้กันอยู่นะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมๆค่ะ จากนั้นก็บีบมะนาวลงไปเลยจ้า ใครต้องการรสชาติแบบไหนเปรี้ยวโดดเค็มโดด ก็สามารถจัดได้ตามใจเลยจ้า จากนั้นก็ใส่หอมแดงซอยค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีสะระแหน่นะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยของเราค่ะ เพิ่มความหอมแบบนี้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็โรยหน้าด้วยลูกโดดสักหน่อยเพิ่มสีสันนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำจัดใส่จานพร้อมรับประทานพร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะ วันนี้เป็นเมนูยามเย็นนะคะทุกคน พร้อมกับผักแก้มของเราวันนี้ค่ะ มีแตงกวา แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็กะหล่ำปีค่ะทุกคน จัดเรียงจานให้สวยงามได้เลย เอาข้าวเหนียวมาคุยมาจ้ำด้วยกันนะคะทุกคน เมนูนี้อร่อยมากๆเลยละจ้า ทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะทุกคน อร่อยเลยจ้า ผักสดๆกรอบๆกันเลยค่ะ